โอเคครับ ก็สรุปว่ามันเป็น นี่นะฮะเทา
เออนี่เห็นชัด
อืม เทาม่วงนะครับวัดดูนะครับ อืมมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ในมิเตอร์ไม่เห็น
อืม ก็เอียงเอาครับอ่ะ
อืมตัดเท่าไหร่
อืม โอเค ประมาณเท่าไหร่ สอง เค นะตอนนี้ สอง เค เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถ้ามันไม่เย็นเรามาวัดอีกทีนะครับว่าเปลี่ยนค่าไหมแล้วก็ดำแดงเดี๋ยววัดดำแดง ดำแดงนี่น่าจะเป็น thermo นะฮะ ที่เราวัดข้างก่อน อ่า ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหกเจ็ด เจ็ด เค นะ เจ็ด แปด เค มันจะมีคู่ของมันอยู่แล้วก็มีนี่อีก
สีอะไร
นี่เทานี่มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนนะครับ thermo หรือเปล่า มีหลายสีเลยนะครับ เอาหลักๆแล้วกัน ที่เราซ่อมละลายแข็งคือชุดนี้นะครับ ตอนนี้รอมันเปลี่ยนเปลี่ยนค่านะครับรอรอ
สีอะไรกับสีอะไร
เทานี่แหละเทาม่วงนี่แหละ
ม่วง
ดูว่าอ่าตัว thermo ตอนนี้พอตอนนี้มันยึดอยู่มีความเย็นอยู่ รอให้มันหายเย็นแล้วก็ดูว่ามันจะมี เพิ่มค่าหรือลดค่าไหมถ้ามันคงที่ก็เสียนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนค่าก็เสีย มันต้องเปลี่ยนค่าได้นะครับ จากเย็นแล้วไปไม่เย็นต้องต้องเปลี่ยนค่าก็น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด เค เหมือนเมื่อกี้
อืม
ถ้าเปลี่ยนค่าไม่ได้ก็เสียนะครับ อืม อ่ะ
อืม
โอเคครับเพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ ช่างแมวก็เอามิเตอร์ดิจิตอลมาตั้ง ยี่สิบ เค นะครับ K โอห์ม ประมาณค่าแล้วเป็น K ขึ้นนะครับ ดู
สีเทากับสีม่วง
อืม วัดเทากับม่วงนะครับที่เป็น ตัวคำสั่ง
เทากับม่วง
ไบเนทอนเป็น เท่าไหร่ หนึ่งจุด แปดหก นะครับตอนนี้ แปดห้า เค นะครับอืม
เคโอห์ม
อ่า C อ่าไอตัว ดูนี่สิแดงดำนะครับแดงดำ อี เค เออแดงดำ อืม โอ้โห ขนาดนั้นเหรอ
ยิงตามพัดลมไม่เหรอ
หืม พัดลมเหรอ
อืม มันบอกไฟมอเตอร์พัดลม
เป็นมอเตอร์ ดี ซี เหรอ อ่ะมาดูกัน
ไม่รู้มันไม่เขียนมอเตอร์
มามามา นี่ไงมอเตอร์บอกนี่ไง
ก็มอเตอร์อะไรไม่รู้
เออ อ๋อนี่ครับเข้าใจผิดนะครับนี่ มี block diagram อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวช่างแมวก็จะอาจจะเข้าผิดอ๋อนี่เนี่ย เก้า เก้ากับแปดนะครับ Red กับ Black นะครับ เป็น fan motor ครับ เป็นพัดลม ดี ซี นะครับ ดี ซี อ่า ตัวนี้ขาเจ็ดขาเก้าขาห้าเป็น วี อาร์ นะครับ อ่า ขาสี่นี่นี่สี่ขาห้าเป็น พี ซี ซี นะครับ ตัวนี้เป็น thermo นั่นเอง อ่า Orange กับ Pink
ขาที่เราวัดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งกับสอง
อ่า โอเค อย่างนี้ช่างแมวไล่ตามนี้ดีกว่านะครับ พี ซี ซี ขาสี่ เอ้ย สี่กับไอ้ห้ากับสี่ แต่ต่อซ็อกเก็ตนี่เป็นสามกับสี่นะครับ อ่า แล้วลายแข่งก็เป็นนี้ ตัวสีเทา อ่ะวงจรมีดูตามวงจรนะครับบางที เมื่อกี้โดนหลอกมาข้างในอีกทีแล้ว ข้างในเป็นสีดำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ติดกันเลยนะครับ เป็น default ก็คือเป็น อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่า ดี เอฟ ซี นะครับ ดี เอฟ ซี
ชมพู
อ่า แล้วก็ พี ซี ซี นะครับ แต่ใช่ไหมว่าตัวตัวเดียวกันแหละครับ <laughs> อาจจะเขียนในรูปวงจรอาจจะคนละอย่างนะครับ
ตัวเดียว
เป็นอ่า
ตัวเดียวกันอ่ะ
อ่า ทำงานเหมือนกัน เป็น thermo เหมือนกัน ก็เป็น อ่า ดี เอฟ ซี เรียกตามวงจรเขาแล้วกัน ตัวนี้ ส้มแล้วก็ชมพูนี่ก็เป็น thermo ใช่ไหมอยากรู้ว่าค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว อ่ะ เอาตัว thermo กันแล้วกัน เป็นหลักเกณฑ์ไว้ อ่า นะฮะ สิบ สิบจุด สิบจุดเจ็ดห้านะครับ โอเค แต่ตัวนี้ดิค่ามันต่ำไปหรือเปล่า
เริ่มลงแล้วเนี่ย
อ่า นี่เดี๋ยวหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด เค นะครับ ตัวสีละลายน้ำแข็ง ตัว D อะไรนะเมื่อกี้ ลืมชื่อ ดี เอฟ ซี ครับ ดี เอฟ ซี แล้ว วี อาร์ ล่ะ อ่ะ วี อาร์ ไม่รู้กี่ K นะฮะ วี อาร์ จะต่อกันมานี่แหละ สีเหลืองเนี่ย ไอ้เนี่ย ขึ้นไหม วี อาร์ อ่ะ วี อาร์ นี่เป็นปรับความเย็นนะครับ อ่ะ ไม่ขึ้นไหม ค่าเท่าไหร่วะ วี อาร์ เดี๋ยวตั้ง สองร้อย เค ดูนะครับ ค่าอาจจะเป็น หนึ่งร้อย เค ก็ได้ เหลือง เหลืองน้ำตาลนะครับ อ่ะ
หายไปแล้ว
อ่ะ ไม่ขึ้นแล้ว เหลืองน้ำเงินสิ จุดหนึ่งเนี่ย เอ๊ะกี่เคกันแน่เออ เดี๋ยวช่างลอง อืม ห้า เค ศูนย์จุดห้าสี่ เค อืมตอนนี้
ไม่ทำเลย
จำกันหรือเปล่าขา นี่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เค หนึ่ง เค อ่ะ ตั้ง หนึ่ง เค ดูสิ อืม จุด จุดห้าสี่หนึ่ง ขากลาง กลางไม่ขึ้น จ้ำตรงอ่ะ เดี๋ยวลองปรับดูก่อน อยู่ไหนวะเทอร์โมเนี่ย ใส่ให้ลงมา อ่ะ
หลังๆก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นหมา
นี่ก็มา วัดนะครับ ปรับ
เทอร์โมสตัดนะ
ไม่ขึ้นวะ
หรือมันไม่ต่อไม่ตัดเลย
ศูนย์จุด ศูนย์จุด หนึ่งสองเอ้ย สามจุดหนึ่งสอง อันนี้เลื่อนเบอร์สามนะครับ
จิ้มไว้แล้วปรับดูไหมนะ
อืม เก้าจุด ขาในขากลางไม่รู้ต้องมีขาหนึ่งขากลางอ่ะ มีเค มีโอห์มอยู่ มีถึงเคอ่ะ ศูนย์จุด น่าจะประมาณหนึ่งเคนะ อะไร เราซ่อมตรงประเด็นก่อน เรามาซ่อม อ่า เกี่ยวกับ ชุดละลายน้ำแข็งนะครับเนี่ย เท่าไหร่นะ อ่า
ลดยังอ่ะ
อืม
ตัดไปแล้วเหรอ
อืม ไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยว ตั้งยี่สิบมั้งไม่ขึ้น เค มากกว่า
ลงมาแล้วนี่
หนึ่งจุดหกห้านะครับตอนนี้ ที่วัดได้ หนึ่งจุดหกห้าเค
ลงเรื่อยๆ
thermo เท่าไหร่ thermo นี่สูงมากนะ thermo มันตั้งสิบ สิบจุดสามสามเลยนะ ทำไมไอ้ตัว นี้ K มันน้อยจัง สำหรับ โอเคครับ ทีนี้ช่างแมวก็ต้องตัดออกมานะดูนะ สงสัย สงสัยเหลือเกิน ค่าเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับ เหมือนว่าเขาจะมีปัญหาหรือเปล่า ดูเบอร์นี่กัน นี่เอาออกมาอีกรอบแล้ว เอามาแช่น้ำแข็งข้างนอกดีกว่านะ จะ นี่หน่อย เอาชัวร์ๆแล้วกัน มันพอดีมันก้ำกึ่งเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับเลย จะวิเคราะห์ลำบากนิดหนึ่ง ตัวนี้จะมีหุ้มอยู่ ดูเบอร์
เหมือนห่ออะไรไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ไม่รู้ลืมเห็นมันห่อไง
อ๋อเขาห่อกันให้มันจับความเย็น กันมันเสียดสีกันนู่นไง ดูที่เบอร์อะไรอ่ามันเบอร์ดูเบอร์นะ อ่าเบอร์อะไรเอ่ย อ่า อ่า อ่าเป็น ที แปด หกหนึ่งสองนะครับ อ่า ที แปดหกหนึ่งสอง อ่ะถอดมาเลย วัดเลย ไฟมิเตอร์ดิจิตอลเรา ชัวร์ เราเห็นชัดๆเลย
เปลี่ยนมุมบ้าง
อืม เปลี่ยนมุมนะครับอาจจะมีเสียงพัดลมนิดหน่อยนะครับ
สงสารช่างมัน
อืมร้อนนะ อืม หนึ่งจุด ห้าห้านะครับ
น้ำแข็ง
อ่า เดี๋ยวต้องขอน้ำแข็งพี่เขาละ พี่ครับขอน้ำแข็งหน่อยครับ
สิบแล้วนะ
อืม หยุดด้วยกัน โอเคครับตอนนี้ใช่ไหมเขาจะใส่ ดี เอฟ ซี นะแช่น้ำแข็งนะครับเทสนะครับ อืม
แล้วค่อยจุ่มนะเอามิเตอร์จิ้มก่อนจิ้มยังไง
อืมยางยางทับไปเลยทับไปเลย เขารู้อยู่แล้ววัดก่อนหน้านี้กี่เคกี่เค เทสว่าเสียไม่เสียนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรู้ว่าเปลี่ยนค่าเท่าไหร่ มีความเย็นมา อืม อืม อืม
เพิ่มขึ้นเหรอ
ตัวนี้ทำงานกลับกันมั้ง อืม สามจุด เพิ่มค่านะครับ
วิ่งขึ้น
ตัว ดี เอฟ ซี ตัวนี้จะเปลี่ยนค่าสลับกับตัว thermo มั้ง สลับกันไง ตัวเทอ thermo ตัวนั้นน่ะเวลาเย็นแล้วน่าจะลดค่า ดี เอฟ ซี นะครับ อืม เพิ่มค่าจากหนึ่ง หนึ่งจุดเท่าไหร่เมื่อกี้
เท่าไหร่เจ็ด
จุดเจ็ด อ่ะดูอยู่นะจะเพิ่มค่าเท่าไหร่ แสดงว่า ตัวนี้ยิ่งเย็นยิ่งเพิ่มค่านะครับ เพิ่มค่า K ขึ้นนั่นเอง จะสลับกัน กับตัว เอฟ ซี ซี อันนี้มัน D ดี เอฟ ซี
อืม
นะครับ อ่าสมัยก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับ
ห้า เค ครับ
อ่า ตอนนี้เปลี่ยนค่าไปที่ ห้า เค นะครับ ของตู้เย็นโนฟอสพนานะครับ อ่า ดูสิ อืม
อยู่นี่แหละ
อืม ห้า เค นะครับ ที่ test ได้ตอนนี้ คืออาการนี้มันต้อง test ให้ชัวร์ๆนะครับ ไม่งั้น มีปัญหานะครับ มันจะหลงประเด็น อ่า อ่าตัวนี้เปลี่ยนค่าได้นะครับ คราวนี้ต้องลอง thermo อีกนะครับ ว่า thermo มันตัดหรือเปล่าคราวนี้ ก็ต้องเอา thermo ออกมาดูอีก อ่ะตอนนี้เปลี่ยนค่าได้นะครับ เป็น ห้า เค
ทำไมก็ต้องตรงกันข้าม
อืม ตัว
ใช้ได้ตัวเนี้ย
เอฟ ดี ซี ไม่เสียไม่ดูแล้วไม่น่าเสียนะครับ เพราะเปลี่ยนค่าจาก K กว่าๆขึ้นไปที่ ห้า เค เลย นี่ครับ
ไปถอยตัวมา
อืม การ test นะครับ การ test เดี๋ยวซีใส่ตัวนี้กลับกันที่ท่าน เดี๋ยววัดดูนี่ทีนะครับเนี่ยออกจากความเย็นแล้ว ตัวนี้จะเปลี่ยนค่าเพิ่มค่านะ K ขึ้น
นี่ลดลงแล้ว
โอเค เหลือเท่าไหร่ อ่ะ สอง เค แล้วตอนนี้ อืม ก็ลดเรื่อยๆนะครับ อืม โอเค อืม ตามตอนต่อไปครับ ใส่รัดเลยนะ